สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเสาวนีสุภาพเช่นเคยนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 อาหารและโภชนาการ เรื่องเครื่องดื่ม น้ำแดงมะนาวโซดา ซึ่งอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 ตัวชี้วัดป 6/2 และมีจุดประสงค์การเรียนรู้ 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 นักเรียนจะต้องอธิบายวิธีการทำน้ำแดงมะนาวโซดาได้ ข้อ 2 นักเรียนมีทักษะในการทำน้ำแดงมะนาวโซดา ข้อ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการทำน้ำแดงมะนาวโซดา สำหรับการทำน้ำแดงมะนาวโซดานะคะ มีวัตถุดิบ 4 ชนิดด้วยกันนะคะ 1. น้ำแดง เราจะใช้น้ำแดง 2 ออนซ์นะคะ หรือเท่ากับ 4 ช้อนโต๊ะ 2. น้ำมะนาวคั้นสด เราจะใช้ครึ่งออนซ์หรือ 1 ช้อนโต๊ะ 3. น้ำโซดา 4. น้ำแข็ง ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เทน้ำมะนาวผสมเข้ากับน้ำแดงนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ผสมน้ำโซดาเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำแดงมันข้นหรือหนืดจนเกินไป ขั้นตอนที่ 3 เราก็คนให้เข้ากัน พอคนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราก็เทน้ำแดงลงไปในน้ำแข็งนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำโซดาเข้าไปให้เต็มแก้ว ผสมเข้าไปให้เต็มแก้วเลยนะคะ ที่เราฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ มะนาวที่เราฝาน ตกแต่งบนแก้วให้สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ น้ำแดงมะนาวโซดาของเรา นักเรียนรู้ไหมคะว่าน้ำแดงมะนาวโซดามีประโยชน์อย่างไรบ้าง 1. เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย 2. เพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกาย ซึ่งวิตามินซีก็ได้มาจากน้ำมะนาวนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้ำแดงที่ครูทำเนี้ยอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากเลยค่ะ หวาน เปรี้ยว ซ่า ลงตัวเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ภาระงานของนักเรียนนะคะ คุณครูให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติทำเครื่องดื่ม 1 เมนูนะคะ นักเรียนจะเลือกทำน้ำแดงมะนาวโซดาเหมือนครูก็ได้ หรือทำน้ำแตงโมปั่น โกโก้ ชาเย็น น้ำตะไคร้ น้ำใบเตยนะคะ เลือกเมนูที่นักเรียนมีวัตถุดิบที่บ้านนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นการช่วงการแพร่ระบาดโรคโควิด นักเรียนไม่ควรออกจากบ้าน ให้หาวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เราจะได้ประหยัดเงินแล้วก็ปลอดภัยนะคะ น้ำแข็งก็ทำเองนะคะ เพื่อความปลอดภัย สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย